สวัสดีค่ะ มาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็น เรื่องราวของใครนะ มาตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ให้ออกมาใช่และออกมาตรงเนาะหัวข้อเดี๋ยวค่อยคิดที่หลัง แล้วแต่หน้าไพ่จะเล่า อ่ะ มาเรามาดูกันก่อน ไพ่ร่วงแหละเดี๋ยวแม่หมอสับใหม่นะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ไปเลยไปพร้อมกันเลย The Empress เกิดขึ้น โอ้ อันนี้จะคล้ายๆกับ Random ของวันก่อนเลยเนาะ ขึ้นต้นมา The Empress แปลว่าตอนนี้คนคนนี้เขาน่าจะรักตัวเขาเองมากๆเลย เขาน่าจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ ในวันนี้รักตัวเองมากๆ พลังงานในวันนี้ของเขา มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับเขาเริ่มรู้ตัวแล้วก็ได้นะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเขาถึงได้มีแต่ความวุ่นวายอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นพลังงานในนี้เป็นลักษณะของคนที่หลุดพ้นค่ะ จากทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นพลังงานของคนที่รักตัวเองอย่างเหลือเฟือ แล้วก็ให้ความเคารพตัวเองมากๆนะ ในวันนี้โอ้ยเราไม่เคยเปิดเจอของเขาเป็น Empress เลยเนาะ ไปต่อแล้วยังไงคะ ในอดีตนะ The Empress คนนี้เคยเจอ Tower ครั้งหนึ่ง Tower เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเคยหลุดสะบั้นจากความสัมพันธ์ของใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ หรือ อาจจะหมายถึงเสียการเสียงานถูกเลิกจ้างตกงานกระทันหันอะไรแบบนี้นะ การเงินติดขัดมีปัญหาหรือมีเหตุที่มันรุนแรงแบบ ฉับพลันทันด่วนแบบเขาไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้เขาน่าจะต้องเคยเจอภาวะนั้นมาก่อนในช่วงเวลาหนึ่ง แต่เวลานี้เขาน่าจะเสร็จสิ้นทุกอย่างหมดแล้ว เพราะมันเป็นไพ่ The Empress ที่บอกว่ามันไม่มีอะไรสูงกว่า The Empress ไง เขาน่าจะรักตัวเองมากๆ น่าจะผ่านทุกอุปสรรคมาหมดอะจนตอนนี้เขากลายเป็นว่า เขามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ไม่เอ็นเอียงตามใครอะไรแบบเนี้ย ผลพวงจากความที่ชีวิตของเขามันเคยเจอวิกฤตชีวิตและกันอย่างเงี้ยมาก่อนนะคะในอดีตคนคนนี้เคยมีวิกฤตชีวิตครั้งใหญ่ขึ้นมาครั้งหนึ่งที่มันเป็น Tower นั่นแหละนะ ในขณะของคุณเป็น King เหรียญ ตัวของคุณเป็นคนที่ร่ำรวยนะ อยู่ได้ด้วยตัวเองละ สง่าผ่าเผยด้วย เป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็จริงใจ เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง พลังงานมีความ นิ่งในด้านของการงานการเงิน ถ้าเป็นด้านของการงานก็คือ คนที่เป็นระดับผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการขึ้นไป อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องง้อใคร ในขณะเดียวกันเป็นพลังงานของคนที่พร้อมช่วยเหลือสนับสนุน support ทุกๆคนที่อยู่ในชีวิต ที่อยู่ในชีวิตของคุณนะ ประมาณนี้ ตัวของคุณนั้นเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีโอกาสเข้ามาในชีวิตของคุณค่อนข้างเยอะแยะมากมาย โอกาสด้านการงาน โอกาสด้านการลงทุน เวลานี้ตัวของคุณเองคุณมองว่า ชีวิตของคุณน่ะมันมีโอกาสค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะเป็นตั้งแต่ที่คุณกับเขาจบความสัมพันธ์กันในครั้งก่อนก็ได้ เพราะว่ามันมี Tower เกิดขึ้น แสดงว่าเขา Tower ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณด้วยไหม ที่ครั้งหนึ่งคุณกับเขาเคยจบกันแบบแรงๆ จบกันแบบไม่สวย จบกันแบบกระทันหันอะไรแบบเนี้ย แต่คนคนนี้จบกับคุณแล้วไปทำอีท่าไหนต่อไม่รู้นะ ถึงได้เป็น The Empress น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ แต่ตอนนี้เขารักตัวเขาเองมากๆ แต่คุณเองอะพอจบกับเขาคุณกลายเป็นว่าคุณมีทางเลือกชีวิตหลากหลายมากๆ ในเรื่องของการใช้ชีวิต บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาให้เลือก บางคนอาจจะหมายถึงว่าพอจบจากคนคนนี้คุณหันไปโฟกัสด้านการเงินการทองความสำเร็จ เพราะว่า มันเป็นถ้วยรางวัลคุณเห็นไหมมันเป็น trophy อ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณอาจจะไปสนใจในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตแทน แล้วคุณก็ทำได้ดีซะด้วยนะ เนี่ยจนเป็นพลังงานแบบราชาถือเหรียญอย่างเงี้ย ตอนนี้คนคนนี้เขาอยากเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งอ่ะ คนที่เคย Tower กับคุณมาในอดีตอ่ะเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งเลย อยากกลับมาหยิบยื่นสัมพันธไมตรีและอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับคุณอ่ะ <coughs> โอ๊ย คนเก่าๆจะวนกลับมาค่ะเพื่อน <coughs> เสียงไม่หอเริ่มแย่แล้วขอโทษค่ะ หกถ้วยหกถ้วยอย่างเงี้ยเป็นความสัมพันธ์คนเก่า คนรักเก่าในอดีตเขาเนี่ยแหละ คนที่เคยจบกับคุณไปอย่างกระทันหันในอดีตอะ เขาจะวนกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณ แล้ววนกลับมาในลักษณะที่ตัวของเขาก็เพียบพร้อมแล้วด้วยนะ เพราะมันเป็น Empress แสดงว่ามันเป็นการจบออกจากคุณไปแล้วเขาไปจัดการกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง จนตอนนี้เขาหลุดพ้นจากสิ่งที่เขาไปจัดการตรงนั้นน่ะ แล้วตัวเขาก็เป็นพลังงานของคนที่รักตัวเองมากๆ อะไรแบบเนี้ย เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณนะสี่ไม้เท้าเกิดขึ้นเพื่อเหมือนกับว่า อยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะคะ สี่ไม้เท้าอยากกลับมาเริ่มต้น อยากกลับมาให้ความชัดเจน อยากกลับมา ถ้าเป็นไปได้ก็ขอโอกาสกัน เริ่มต้นกันใหม่เป็นครอบเป็นครัวกันไหมอะไรแบบเนี้ย พวกคุณในอดีตเคยคุยกันในเรื่องของการอยากสร้างฐานะครอบครัวไปด้วยกันไหมคะ การอยากแต่งงาน การอยากใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันอาจจะมันเกิด Tower แปลว่าในอดีตมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้มันเป็นไปไม่ได้อย่างนั้น แล้วคุณทั้งสองคนอาจจะต้องจบกันห่างกันอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้คนคนนี้ มันเตรียมจะวนกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณอยู่นะ แล้วก็อยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้ง มันเป็นตัวเขาเองแหละที่เขาหันหลังให้กับคุณในความสัมพันธ์ในอดีต ทั้งที่จริงๆก็รักกันดี แต่มันเป็นการหันหลังไป ไปแบบกระทันหันเนี่ยสอดคล้องกันเลยเห็นปะเป็นการหันหลังจากคุณไปแบบกระทันหันโดยที่เขาก็ไม่ได้ทันตั้งตัว แล้วเขาก็แบกความรู้สึกของคุณไปด้วยอยู่ตลอดเวลา ไปแก้ไขปัญหาต่างๆ ทิศทางมันอาจจะเป็นในเรื่องของไปเคลียร์ความสัมพันธ์เก่า มากกว่า พอเคลียร์ได้แล้วก็เหมือนกับว่า เอาล่ะ อยากหันกลับมาในชีวิตของคุณ อยากกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากกลับมาชัดเจนกับคุณจริงๆละ เพราะว่าสี่ไม้เท้ามันคือต้องการความชัดเจน อยากให้ commitment อยากไปได้ถึงขั้นแต่งงานกันประมาณแบบเนี้ย ก็แสดงว่า ในอดีตเขายังไม่น่าใช้ความชัดเจนกับคุณ เพราะมันน่าจะติดในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆที่มันจบไปแล้วละ มันคลาคาซังรอเคลียร์รอจัดการอยู่ไหมนะ มันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้น เลยต้องยุติกับคุณไปก่อน เพื่อไปจัดการปัญหา เรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ ก่อนที่จะวนกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณ ตอนนี้ The World เกิดขึ้นนะ ก็คือสิ่งที่เขามองเห็นคือคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเลย The World เป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขา การที่เขามีคุณอยู่ในชีวิต เขารู้สึกว่ามันได้รับการเติมเต็มอะค่ะ แล้วคุณก็ทำทุกอย่างให้เขาด้วยใจจริงๆนะ ในอดีตเนี่ย ตอนนี้คนคนนี้ยังไงก็ตามเขาอยากกลับมาตอบแทนคุณบ้างละ วันที่เขาหันหลังไปจากคุณเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณว่าเขาติดความสัมพันธ์เก่าๆในชีวิตอยู่ระหว่างการรอเคลียร์อะไรแบบนี้ เขาก็เลยหันหลังจากคุณไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อไปจัดการกับปัญหาดราม่าในอดีตของเขา เพราะเขาอยากอยู่กับคุณแบบที่ไม่มีพลังงานคนเก่าๆอยู่ในชีวิตอะที่จบแล้วแต่ไม่ยอมจบจริงไม่ยอมออกจากชีวิตของเขาอะค่ะ เหตุผลแค่นี้เลยเขาเลยออกจากชีวิตของคุณไปก่อน เพื่อไปจัดการปัญหาตรงนั้น ให้คุณไม่มีมลทินประมาณนี้นะ ให้คุณไม่มีมลทินว่ามาแทรกมาซ้อนไหมมาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นการที่ต้องหายออกไป เพื่อไปจัดการนะ ตอนนี้พลังงานของคุณเนี่ย เป็นทั้งราชาเหรียญ เป็นทั้งราชาถ้วย คุณมั่นคงแล้วด้านการงานการเงินการใช้ชีวิต ตอนนี้เขาเองเขาก็เป็น The Empress เขาก็พร้อมแล้วเหมือนกันอะความพร้อมของเขาอะที่เขาอยากจะกลับมาในชีวิตของคุณ พร้อมในด้านของการที่ไม่มีพลังงานแทรกซ้อนในชีวิตของเขาอีกต่อไป พร้อมทางด้านความมั่นคงการเงินการงานของเขา เขามีความพร้อมแล้วค่ะที่อยากจะกลับมาเพื่อรับผิดชอบชีวิตของคุณต่อไป อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณใช้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติกันดีกว่า ว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ พระแม่ปาราวตี สิ่งที่เขามองเห็นก็คือ ความเป็นครอบครัวในตัวคุณ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ แล้วก็พระแม่ปาราวตีเนี่ยอีกความหมายหนึ่งก็คือ เป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าในอดีตคุณเคยใส่ใจเขามาก เหมือนแม่ดูแลลูกยังไงอย่างนั้นเลย แม่ดูแลลูกความรักแบบแม่ดูแลลูกเขาไม่ได้แปลว่าเขาจะคิดว่าเขาเห็นคุณเป็นแม่เขานะไม่ใช่นะแต่มันหมายถึงว่าเขามองว่าความรักที่คุณมีให้เขาอะมันเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์อะค่ะ เช่นเดียวกันคนคนนี้การที่ทำไมเขายอมปล่อยมือคุณออกจากช่วงเวลาหนึ่งอะมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีเท่าไหร่อะนะ แต่เขาเลือกทำแบบนั้นในช่วงเวลานั้นในอดีตคืออาจจะ <coughs> หันหลังให้กับคุณไปเฉยๆมันเป็น Tower ใช่ปะ หันหลังให้กับคุณไปเฉยๆไปเพื่อไปเคลียร์เรื่องคาราคาซังเก่าเก็บของเขาอะ เพราะว่าเขาน่าจะรู้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละว่าเขารักคุณแต่เขาเองต่างหากที่อาจจะผิด ที่ เขายังมีความสัมพันธ์เก่าๆอยู่รอเคลียร์อะไรแบบเนี้ยพอเขาจะชัดเจนกับคุณเขาหันหลังให้คุณเพื่อไปเคลียร์กับปัญหาต่างๆ จนตอนนี้เขาเพียบพร้อมทางด้านความมั่นคงการงานการเงิน และตัวเองที่เป็นโสดสนิทประมาณนี้ เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็รักคุณเหมือนไม่มีเงื่อนไขแบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนกัน เนี่ยก็อยากจะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ ค่ะต่อเลยนะคะ เขาอะเห็นว่ามันเป็นรักที่ไร้เงื่อนไข รักที่บริสุทธิ์รักที่ ไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนอันนี้เขารู้นะว่าคุณเนี่ยก็มีให้เขาแบบนี้เหมือนกันในขณะเดียวกันจริงๆคนคนนี้ ก็รู้ตัวเหมือนกันว่าเขาก็รู้สึกกับคุณแบบนั้น บางทีการที่เกิด Tower ครั้งนั้นเนี่ยค่ะการที่เกิด Tower ครั้งนั้นที่เขาหันหลังออกจากคุณไปเขาอาจจะไม่กล้าบอกคุณนะ กับเรื่องคาราคาซังที่เขาทำอะไรเอาไว้อะเพราะว่าทิศทางมันคือคนที่รู้ตัวแล้วว่าเขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ เขาก็ไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆประเด็นคือมันเหมือนกับเป็นลักษณะของคนที่ดึงคุณเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ซ้อนอะในเวลาที่เขาอาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์เก่าที่ยังไม่ได้จบก็ได้หรือจบแล้วก็ได้รอเคลียร์ก็ได้ประมาณอย่างนี้เหมือนกันแต่พอคนคนนี้เริ่มชัดเจนในใจกับคุณอะ เขาเลยเหมือนกับเลือกที่จะวางคุณไว้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อไปจัดการกับเรื่องราวเดิมๆความสัมพันธ์เดิมๆของเขาอะนะเพื่อที่กลับมาใสสะอาดกับคุณประมาณอย่างเงี้ยนั่นแหละ เขาคิดถึงคุณแบบนั้นเขารู้ค่ะว่า รักที่คุณมีให้เขามันเป็นรักจริงๆรักที่จริงใจจริงๆอะนะ แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกตัวเองเหมือนกันว่าเขาก็รักคุณแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เนี่ย นางมณโฑและตัวตนของคุณที่เป็นคุณก็สวยๆคุณเป็นคนที่สวยและสง่างามนะในพื้นที่ของตัวเองบางทีการที่คุณกับเขามันออกจากความสัมพันธ์กันไปในช่วงเวลาหนึ่งคุณอาจจะไปทำศัลยกรรมมาไหม ไปทำสวยมาไหมอะไรเงี้ยเพราะว่านางมณโฑนี่คือเป็นคนที่มีรูปลักษณ์งามเป็นคนสวยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีศีลธรรมด้วยแต่ว่าเป็นคนที่มีศีลธรรมที่ครั้งหนึ่งเคยถูกรังแกซึ่งนั่นก็จะหมายถึงตัวเขานั่นแหละถูกรังแกถูกเอาเปรียบและนั่นคือสายตาที่เขามองคุณเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายคุณน่ะแต่มันก็คือการทำร้ายคุณแหละนะ ในช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่าเขาแค่ไปเคลียร์เรื่องราวเก่าๆของเขาอะเพื่อที่จะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณ เป็นไปได้ว่าตอนแรกเริ่มคนคนนี้คบกับคุณอาจจะไม่ได้จริงใจนัก อาจจะเห็นว่าอ้าวมีคนมารักมีคนมาชอบก็รักก็ชอบสิอะไรแบบเนี้ย แต่เหมือนกับว่าไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนหรือจริงใจ แต่พอคบไปคบมากลายเป็นว่าคุณดีอ่ะดีจนปฏิเสธไม่ลงอ่ะ มันเลยทำให้คนคนนี้เหมือนกับ ต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละ เขาเลยต้องกลับไปเคลียร์ของเก่าของเขาเนี่ยแหละ เพื่อที่จะมา ชัดเจนมีคุณอะไรแบบเนี้ย อันนั้นคือสายตาที่เขามองคุณนะคะ The Sun ลงเวลาเนี้ยตัวเขาชัดเจนเพิ่งจะพูดเอง ตัวเขาชัดเจนในตัวเขาเองละว่าชีวิตของเขาอ่ะเขาชัดเจนที่คุณ เขาอยากมั่นคงที่คุณ เขาอยากมีทุกอย่างที่มันเป็นคุณ The Sun คือความสว่างไสวความชัดเจนในตัวของเขาเอง ไม่งั้นเขาจะไม่เป็น Empress เขาจะไม่รักตัวเองแบบนี้ เขาจะไม่ต่อสู้ทุกอย่างเพื่อให้ตัวเขาเองอิสระ แล้วก็จะกลับมาในชีวิตของคุณ ค่ะ เขากลับไปต่อสู้เพื่อให้ตัวเขาหลุดพ้นจากพันธนาการทุกอย่างให้เขาเป็นอิสระ สว่างสะอาดและกลับมาในชีวิตของคุณ เพราะเขาอยากชัดเจนกับคุณ The Sun คือความสว่างไสวความรุ่งโรจน์อีกอย่างหนึ่งตัวของคุณเวลาอยู่กับเขา คุณก็เป็น The Sun ให้เขาเช่นกันที่คุณทำให้คนคนนี้ชัดเจนในหัวใจจนเขาต้องขับเคลื่อนทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณเนี่ยแหละนะ <coughs> อันนั้นคือสายตาที่เขามองคุณ และตอนนี้เขาก็เป็นจริง ๆ ด้วย แต่คุณสิ คุณกลับรู้สึกเหมือนกับว่า เขาลอยแพคุณอะไรแบบนี้เขาเทคุณไปไม่บอกไม่กล่าว เวลานี้คุณเลยเหมือนกับว่าความเป็นตัวตนคุณสูงมากนะ จะเรียกว่าอีโก้ก็ได้สำหรับคนคนนี้ คุณเริ่มมีกำแพงไงคะ เพราะว่าความเจ็บความปวด ที่คนคนนี้ทิ้งเทคุณไปในอดีตไปแล้วไม่บอกกล่าว ห่างหายไปนาน บางคนหายกันไปเป็นปีๆอ่ะ แต่ไม่ยอมบอกคุณอะว่าหายไปไหนนึกออกไหมคือทิศทางพอมันหายไปคนเรามันคิดได้ทั้งนั้นอะกลับไปเลือกคนเก่าหรือเปล่ากลับไปมีอะไรไหมอะไรแบบเนี้ย ทั้งที่คุณก็ดีกับเขาเพราะฉะนั้นมันจะเป็นทั้งความ เป็นตัวตนของคุณเนี่ยมันเหมือนถูกเหยียบในช่วงเวลาหนึ่งที่คนคนนี้เขาหายไป คุณน่ะมีกำแพงกับเขาเรียบร้อยแล้ว มีความเป็นอีโก้สูงแล้วอยู่ที่ว่าคนคนนี้เขาจะทำยังไงเท่านั้นเองนะที่จะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณได้อีกครั้งอ้าวกลับมาได้อยู่แล้วเพื่อน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองลำพังตัวเขาเองเขากลับมาในทิศทางคุณคงลำบากเพราะว่าโหเทพพระอังคารออกเลยมุทะลุดุดันนะแปลว่าคุณก็คงแบบเครียดแค้นเขาจริงๆในบางคนอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่ได้เครียดแค้นแต่กำแพงสูงลิบลิ่วเลยไม่เอาไม่เอาอะไรแบบเนี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะคุณทั้งสองคนน่ะโชคชะตาเหมือนกับเป็นดวงคู่กันน่ะ เกิดมาเพื่อคู่กันคุณมาทำให้เขาตื่นรู้อะไรคือรักที่ดีอะไรคือรักที่บริสุทธิ์และจริงใจอะไรคือคนที่เขาชัดเจนในหัวใจจริงๆคนคนนี้อาจจะคบใครในอดีตไม่เคยชัดเจนกับใครเลยแต่เขาเพิ่งจะมาชัดเจนเวลาที่คุณก้าวเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาอะ จนเขาอยากจะชัดเจนอยากจะเลือกและมั่นคงกับคุณน่ะนั่นแหละเขาถึงต้องไป ตัดจบกับเคลียร์ปัญหาเดิมๆเท่าที่เขาเคยจะมีให้หมดก่อน มันเป็นโชคชะตาที่นำพาให้คนสองคนได้เจอกันและต้องพลัดพรากออกไปเพื่อไปเคลียร์เรื่องราวเก่าๆและเขาได้กลับมาพิสูจน์ตัวตนวนมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง ประมาณนี้นะคะมันคือ คนสองคนที่ถึงเวลาละที่โชคชะตาจะนำพาให้ได้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันสักที มันจะคล้ายแรนดอมต่อจากเมื่อวันเก่าเลยเนาะ เนี่ย ตอนนี้นะ มันเป็นตัวที่บ่งบอกเลยว่า ตัวของเขาเองอ่ะกลับรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเขา อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณมากเลยนะ มันคือการทูตเนาะสำหรับฤาษีนาฏมุนีเนี่ยเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ เขาอยากจะพูดอยากจะเจรจากับคุณอีกครั้ง แต่ตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะเริ่มต้นยังไง แต่ใดๆก็ตามคุณจะเห็นแล้วกงล้อโชคชะตาทำงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานแล้ว ถึงเวลาแล้วนั่นเองที่คนคนนี้จะกลับมา แม่หมอว่ายังไงเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่พวกคุณทั้งสองคนน่ะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันอยู่ดีอะค่ะ มันเป็นลักษณะของเขาลิขิตมาแบบนี้ยังไงคุณก็ต้องเจอ ไม่อยากเจอก็ต้องเจอนะ มันเป็นบุญลิขิตกรรมลิขิตร่วมกันมานะคะ ของคุณพระภูมิเทวีเกิดขึ้น พระภูมิเทวีก็คือพระแม่ธรณีนั่นเองนะ คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง อีกความหมายหนึ่งก็คือจริงๆแล้วแม้ว่าพวกคุณจะหลุดออกจากความสัมพันธ์กันไป บางเคสบางคนเท่านั้นนะ การที่คุณอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย ในใจคุณอะยังรอคนคนนี้อยู่ในบางคน รอการกลับมาไม่ว่าเนิ่นนานแค่ไหนก็รอ เพราะ คุณทั้งสองคนมาเป็นพลังงานคู่กันไง พอคุณจะเปิดใจไปมีคนใหม่ มันก็เปิดใจได้ยาก หรือมีแล้วมีไม่นานก็ต้องหลุดออกไป เพราะใจคุณยังอยู่ที่คนคนนี้ เพราะว่าพระแม่ธรณีเกิดขึ้นคือความหนักแน่นมั่นคง The Wheel of Fortune สำรับเทพคติเป็นสำรับของคนที่เป็นไพ่ ที่ มีพลังงานความเป็นเนื้อคู่กัน เพราะฉะนั้นน่ะคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันในลักษณะอย่างนั้น คุณก็เป็นคนที่มีความมั่นคง เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> แม่หมอมองว่าทิศทางอ่ะคือ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็น เวลาละ มันถึงเวลาละที่คนที่มีพลังงานคู่กันทั้งสองคนจะได้กลับมา คู่กันสักที กลับมาเคลียร์ใจกันสักทีนะคะ ตอนนี้ตัวของเขาเวลาที่เขาห่างคุณเขาใช้เสียงดนตรีในการฮีลใจตัวเองนะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับสื่อสารกับคุณก็ได้ ผ่านทางบทเพลงที่เขาชอบฟัง มันจะเป็นเพลงที่คุณก็สามารถฟังแล้วคุณรับรู้ได้อะว่าเขาสื่อถึงคุณอะไรประมาณอย่างเงี้ย เพราะคุณเคยสื่อกันทางบทเพลงไหมคะ เคยมีคำว่าเพลงของเราร่วมกันไหม คนคนนี้เขาใช้บทเพลงในการฮีลใจเวลาเขาคิดถึงคุณนะ บางเคสบางคนคุณอาจจะแอบไปส่องเขาในพื้นที่ของเขา คุณอาจจะเห็นเขาเปิดเพลงเล่นดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณฟังในเนื้อเพลงดีๆ คุณอาจจะรับรู้ได้ว่า เอ๊ะ สื่อถึงฉันใช่ไหม อะไรแบบเนี้ย เขาจะเป็นแบบนั้น ส่วนของคุณเอง คุณก็ฮีลใจตัวเองได้ละในพื้นที่ของตัวเอง คุณมีแต่ความเป็นผู้ให้ The Star คือลักษณะของคนที่เป็นผู้ให้ คนที่เป็นผู้ให้กับคนอื่น เป็นผู้ชำระล้าง เป็นผู้ที่เหมือนกับหลุดพ้นแล้ว คุณสามารถหลุดพ้นจาก ความเลวร้าย ความเจ็บปวดที่คนคนนี้เคยทำกับคุณในอดีตอะที่เขาทิ้งเทคุณไป หาเหตุผลไม่ได้นั่นแหละ แต่จริงๆเข้าไปเคลียร์เพื่อกลับมาหาคุณนะคะ ประมาณนี้ แล้วตัวคุณเอง เวลานี้คุณก็ดูโดดเด่นในแวดวงของคุณเอง ดูมีชื่อเสียง ถามว่าเขารู้ไหม เขารู้ เพราะเขาติดตามคุณ เขาดูคุณอยู่ ถ้าคุณเป็นพวกดารานักร้องนักแสดง เป็นพวกยูทูบเบอร์ นัก TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น FC ของคุณคนหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้ คุณดูโดดเด่นมากๆเขาเองเขาก็เหมือนกับว่า เขาก็อยากทวงคุณคืนมากๆนะเพราะว่ามันเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันและกันมาก่อนในอดีตนะคะ เขาจะไม่ยอมเป็นผู้ที่ถูกคุณหลงลืมอีกต่อไปนะ ใดๆก็ตามการวนกลับมาเขา อยากจะมาปรับความเข้าใจและอยากจะกลับมาเป็น คนรักกันอีกครั้งเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปถึงคำว่าครอบครัวนะคะ มันเป็นลักษณะของคนที่เป็นคู่กันที่เจอกันในเวลาไม่ใช่แต่เวลาตอนนี้มันเหมือนกับ ถึงเวลาละที่โชคชะตาจะนำพาให้คนทั้งสองคนได้มา ปรับความเข้าใจกันสักทีและอยู่บนเส้นทางบุญร่วมกันต่อไปประมาณนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลกันว่าไพ่ออราเคิลจะสรุปเรื่องราวว่ายังไงนะ คุณและเขาต่างเติมเต็มซึ่งกันและกัน เขาคิดถึงวันวานที่เคยมีคุณในอดีตจริงๆแล้วคุณก็น่าจะต้องแอบคิดถึงเขาบ้างแหละเรื่องราววันวานดีๆในอดีตความทรงจำในอดีตที่พวกคุณเคยมีกันและกันเพราะมันเป็นไพ่แห่งการเติมเต็มความรู้สึกของคนสองคนสามารถรับรู้สัมผัสได้ซึ่งกันและกันเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันต่างคนต่างรู้สึกว่าแค่มองตาก็เข้าใจ แค่คุยก็รู้สึกถึงความผูกพันที่มากอะไรแบบนี้ มันเป็นความเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะละเพราะว่าการคิดเนี่ยมันเป็นทิศทางว่าเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอยากปรับความเข้าใจอะไรแบบนี้อยากเล่าทุกอย่างให้คุณฟังทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะเริ่มต้นยังไงพบคุณยังไงคุยยังไง ประมาณนี้ กลัวคุณไล่ตะเพิดก็กลัว แต่ก็ปล่อยให้มัน ห่างหายไปก็ปล่อยไม่ได้ เพราะเขาก็ขาดคุณไม่ได้เหมือนกันพลังงานในวันนี้เขาตั้งใจเคลียร์ทุกอย่างมาเพื่อคุณอะไรแบบนี้ค่ะ การที่เขาจะมาพบคุณอีกครั้งหรือว่าอยากจะคุยกับคุณอีกครั้งเขาจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณฟังที่มันเป็นความจริงอะ ว่าเขาไปเจออะไรมาบ้างอะไรแบบนี้เขาไปทำอะไรมา เขาไปทำอะไรมาเพื่อคุณแบบนี้นะคะ และเขาก็คาดหวังด้วยว่าถ้าเกิดเขาพูดความจริงทุกอย่างแล้วคุณจะให้โอกาสเขาคุณจะให้ความเข้าใจเขาในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เหมือนกับว่าให้เราได้อยู่ในความสัมพันธ์กันอีกครั้ง มันมีความวุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขาค่อนข้างเยอะช่วงที่ชีวิตของเขามันมี Tower ในตอนนั้น มีความวุ่นวาย มีประเด็นดราม่า ดึงคนอื่นมาในความสัมพันธ์ หรือคนอื่นเข้ามาวุ่นวายกับเขามากเกิน มีเรื่องราวต่างๆ มากมายที่เข้ามาในชีวิตพร้อมๆกัน และเขาตัดสินใจอะไรต่างๆ ไม่ได้ในเวลานั้นนะคะ จึงทำให้ตอนนั้นนะเขาต้องพักความสัมพันธ์ไปในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ อันนี้มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะเขาอาจจะบอกคุณไม่ได้จริงๆ แต่ครั้งนี้เขาอยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง และอยากจะพูดความจริงทุกอย่างละ อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งไหม แต่แม่หมอมองเห็นนะว่าพรหมลิขิตของพวกคุณอะยังไงเดี๋ยวก็ได้กลับมาคุยกันพูดคุยกัน แม้ว่าตอนนี้รู้สึกว่าไม่ไหวจะเคลียร์แล้วไม่อยากจะได้คนคนนี้แล้ว วาระบุญพวกคุณมันยังผูกกันอยู่ วาสนายังมีต่อกันอยู่ ยังไม่ขาดจากกันนะคะ คือยังไงก็ยังไม่หลุดจากกัน เพราะฉะนั้น คู่กันแล้วไม่แคล้วกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคนคนนี้จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ก็จบแล้วนะคะแรนดอมสำหรับวันนี้นะไพ่เล่าเรื่องสิไพ่เล่าเรื่องสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไป ไม่ตรงไม่สบายใจวางตรงนี้ ดูเป็นความบันเทิงนะคะ รักษาสุขภาพด้วยอากาศเปลี่ยน เสียงแม่หมอแห้งทุกครั้งเลย เวลาที่อากาศเปลี่ยนแบบนี้นะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ บ๊ายบายค่ะ